ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลังสรุปให้แล้วคนเก่าราว สิบสี่ ล้านคนนะคะ ต้องลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ด้วยหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการ เพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ว่าที่ประชุมได้รับทราบ แล้วก็ได้หารือเรื่องการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือบัตรคนจนรอบใหม่ที่จะเริ่มก่อนสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยผู้ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเดิมไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะ ซึ่งรัฐบาลจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติ ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์มาก่อนจะต้องลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งจะเริ่มได้ก่อนสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกระบวนการลงทะเบียนตรวจสอบคุณสมบัติจะรู้ผลได้ภายในเดือนกรกฎาคมปี หกแปด ค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดตั้งงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งตรงนี้นะคะก็ได้มีการมอบนโยบายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และขั้นตอนการลงทะเบียนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้มากที่สุดค่ะ ส่วนหลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะคะ นายจุลพันธ์ได้สั่งการให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังทบทวนคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์ให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นค่ะ ป้องกันไม่ให้คนจนไม่จริงเข้ามาสวมสิทธิ์โดยกำหนดนำมาเสนอภายในหนึ่งเดือนด้านเกณฑ์รายได้ครัวเรือนก็ยังอยู่เช่นเดิมค่ะ ส่วนเรื่องหลักเกณฑ์การถือครองที่ดินจะทำให้สามารถตรวจสอบใช้ได้จริง รวมถึงจะต้องดูรายละเอียดในเรื่องสินทรัพย์ การถือครองสลากและพันธบัตร นอกจากนี้นะคะก็จะมีการทบทวนสิทธิ์รวมถึงสวัสดิการของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เหมาะสมค่ะ เช่นวงเงินการซื้อของจากร้านธงฟ้า ค่าแก๊สและค่าเดินทางด้วยค่ะ โดยให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะกลับไปพิจารณาเรื่องดังกล่าวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ที่ประชุมยังได้มีการหารือถึงเรื่องการทบทวนคุณสมบัติผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทุกๆ แปด เดือน หากหลุดพ้นจากความยากจนแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะโดนตัดสิทธิ์ระหว่างทางค่ะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เวลามีข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ในส่วนของคลิปนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ